สวัสดีเพื่อนๆและกันยานมิตรทั้งหลายก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิปฝากกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนสวัสดีครับชาวราศีมีนทุกท่านชาวราศีมีนถือได้ว,ว่าเป็นราศีที่12ของปีโหราศาสตร์และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดี ของชาวราศีมีนก็คือปลาชาวราศีมีนเป็นราศีที่มีเนื้อแท้ในการสื่อสารกับอารมณ์ด้วยความที่ดาวเกตเป็นดาวประจำราศีชาวราศีมีนจึงเป็นผู้ที่ยึดถืออุดมการณ์ที่ชาญฉลาดชาวราศีมีนนั้นมีพื้นฐานที่แข็งแกร่งทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจ แต่อาจต้องใช้ความอดทนในการทดสอบตนเองในยามที่พวกเขาพยายามจะช่วยแก้ไขความขัดแย้งทางด้านอารมณ์ของคนอื่นชาวราศีมีนที่มีความเป็นมิตรมากดังนั้นพวกเขาจึงมักพบว่าตัวเองมักอยู่ร่วมกับผู้คนที่มีความแตกต่างหลากหลายกันมากนั้นชาวราศีมีน มักเป็นผู้ที่เสียสละพวกเขามักพอใจที่จะช่วยเหลือคนอื่นโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทนนะครับสวัสดีครับกระยาณมิตรทุกท่านในคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปแรกของปี2565นะครับที่อาจารย์ได้หยิบหัวข้อเกี่ยวกับข้อความจากศึกศักดิ์สิทธิ์ต้องการจะสื่ออะไรถึงท่านในช่วงนี้นะครับ ก่อนจะเข้าไปรับฟังอาจารย์ก็ต้องขอเกินไว้เหมือนเช่นทุกคลิปที่ผ่านมาว่าการทําคลิปแบบนี้การทํานายทายทากแบบนี้นะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับไม่ได้ทํานายดวงหรือทํานายเรื่องของใครคนไหนคนหนึ่งนะครับดังนั้นแล้วก็อาจจะมีตรงกับบางท่านและก็ไม่ตรงกับบางท่านนะเนื่องจากว่าเป็นพลังงานโดยรวมเป็นการตั้งจิตอธิษฐานให้กับ บุคคลทั่วไปนะที่มีบุญสัมพันธ์ที่มีโอกาสจะได้เปิดเข้ามารับฟังครับเอาละครับ,นรบในพลังงานเกี่ยวกับตัวตนของท่านนะครับในช่วงที่ผ่านๆมานะถือว่าพวกท่านนั้นนะครับได้เจอกับอะไรที่หลายๆอย่างทำให้ชีวิตนั้นมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ บางคนก็ต้องออกจากงานนะครับในช่วงก่อนสิ้นปีบางคนก็ต้องป่วยหรือมีเหตุอะไรทําให้จะต้องปรับเปลี่ยนความคิดนะครับนั่นคือเป็นสิ่งที่ท่านจะต้องได้เจอนะครับเป็นสิ่งที่ถูกกําหนดไว้แล้วว่าถึงเวลาแล้วที่ท่านจะต้องเปลี่ยนแปลงนะครับถึงแม้ว่าบางท่านนั้นไม่อยากจะเปลี่ยนมันรู้ว่ามันเป็นสิ่งไม่ดี ต่อกับชีวิตตัวเองแต่ก็เปลี่ยนไม่ได้แต่ผลสุดท้ายนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็ดนบันดาลให้มีเหตุอันควรที่จะต้องเกิดกับตัวท่านเพื่อให้ท่านนั้นจะได้ปรับเปลี่ยนวิธีชีวิตนะครับสิ่งที่ปรับเปลี่ยนนี้จะเป็นสิ่งที่ดีกับชีวิตของท่านนะก็พลังงานขึ้นมาแบบนี้อาจารย์ก็จะขอหยิบยกตัวอย่างเช่นบางคนนะครับเป็นคนที่ ค่อนข้างใช้เงินเก่งนะในช่วงที่ผ่านมารู้ว่าการใช้เงินนั้นมันทำให้ชีวิตตัวเองขัดสนแต่ก็เลิกพฤติกรรมใช้เงินไม่ได้นะครับจนมาในช่วงสิ้นปีในช่วงลหลังมาทำให้สุขภาพของตัวเองก็เริ่มแย่แล้วทำให้ต้องได้ใช้เงินนะครับและเมื่อใช้เงินในการรักษาเงินนั้นก็หมดไป ผลสุดท้ายจึงรู้ว่าของเงินนั้นเป็นสิ่งที่สําคัญมากเป็นสิ่งที่ควรจะประหยัดอันนี้คือยกตัวอย่างนะก็ทําให้หลายๆท่านนะครับปรับเปลี่ยนความคิดแล้วเลิกพฤติกรรมการใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือยได้นะครับและอีกบางกลุ่มก็ดูเหมือนว่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีซิกเซนอยู่เหมือนกันนะและเหมือนคนกลุ่มนี้จะรู้อะไรหลายๆอย่างนะครับว่า ควรไม่ควรหรืออะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นกับตัวเองนะครับนี่ก็คือพลังงานของพวกท่านนะถ้าตรงก็ฟังต่อได้เลยนะครับข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะสื่อถึงตัวท่านนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านตามพลังงานไพ่ที่เปิดไว้นะท่านอยากจะสื่อว่าตอนนี้ถึงเวลาแล้วนะที่ตาที่สามของพวกท่านนั้นกำลังจะเปิด ภายใน1-3เดือนนี้หรือบางท่านก็ได้เปิดขึ้นแล้วเปิดมาโดยที่ทุกท่านไม่ไม่รู้ตัวนะครับเนื่องด้วยสถานการณ์หลายๆอย่างบีบบังคับให้ตาที่3ท่านนั้นต้องเปิดขึ้นมานะครับและสำหรับท่านที่ยังไม่ได้เปิดนะก็ขอให้เล่งในการสวดมนต์ทำสมาธิเพิ่มนะครับในช่วง1-3เดือนนี้ถือว่าพลังงาน ของพวกท่านมาแรงมากนะครับมีโอกาสที่จะเปิดเมื่อเปิดแล้วท่านจะได้รู้สิ่งที่ตัวตนลึกๆข้างในของท่านนั้นต้องการที่จะทําอะไรจริงๆเกิดมาเพื่อทําอะไรจริงๆนะครับและขณะที่บางท่านที่ฟังคลิปในตอนนี้ตาที่สามก็ได้เปิดแล้วก็รู้ตัวเองแล้วว่าควรจะตั้งหน้าตั้งตาทำอะไรต่อไปนะครับ อันนี้อาจารย์ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับและพลังงานต่อมานะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนท่านก็อยากจะบอกว่าสิ่งอะไรก็ตามนะที่พวกท่านคิดอยากจะทำภายในปีใหม่นี้ภายในปีส5 6 5นารนี้นะครับสิ่งที่คิดไว้ที่ติดที่ค้างคาอยู่ในใจนะครับให้ลงมือทำได้เลยนะครับ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะพวกท่านจะได้เริ่มต้นทําอะไรใหม่ๆทําอะไรดีๆนะครับจะมีความช่วยเหลือมากมายเข้ามาหาในอนาคตนะครับและสิ่งที่สําคัญที่สุดที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของพวกท่านคือการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นะครับภายใน1-3ถึงเดือนนี้จะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่มากสิ่งที่จะเข้ามาในชีวิตของท่านก็คือความสุขนะครับเอาละครับ อาจารย์ก็จะขอพูดไว้เพียงเท่านี้1-3่ข้อนะเป็นพลังงานดีๆที่จับได้แล้วก็ที่อยากจะเอามาสื่อให้ได้รับฟังกันนะครับและก่อนจาก,ก็ต้องฝากไว้กับทุกท่านนะที่มาเดินทางมาในสายนี้สายในเรื่องของจิตวิญญาณนะครับหากได้ฟังแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้ออกไป เพื่อที่ท่านอื่นๆได้มีโอกาสารับฟังจากการแชร์ของท่านนะเมื่อเขาฟังแล้วเขามีความสุขเขามีกำลังใจในการใช้ชีวิตนะครับมันก็จะได้เกิดเป็นบุญกุศลต่อตอ,อกันนะครับสุดท้ายก่อนจากอาจารย์ก็ต้องขออวยพรให้กับทุกๆท,ท่านนะครับจงมีสุขภาพที่แข็งแรงห่างไกลจากโรคร้ายในปัจจุบันนี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ